สวัสดีครับวันนี้อุ้ยชีส
โอ้ชีส
อันนี้ขีดให้ดาดีแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับลูก
อยู่ที่เข็มกลางแพร่
โอ้สงกรานต์แพร่สนุกไหมครับ
ใช่ สนุก
วันนี้วันที่16เนาะคนเขาเพิ่งเล่นน้ำกันตอนที่แพร่เนาะ
ใช่
ว้าวมันเย็น
น่าเย็นนะเย็นนะเย็น
โอ้เย็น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 
เย็น
กินนี่เย็น
เย็นเย็นเย็น
อาคินฉีดเขาแล้วฉีดเขาตรงนู้น เห็นมาแล้วเห็น เร็วเร็ว
กินกินนี่นี่ตรงนี้นี่
กินแล้ว
โอเคโอเคเก่งมากเก่งมาก
ว้ายไอ้กินชีโดน ไอ้กินหันหน้าไปพอดี
เออถึงไหมลูก
น่าเย็น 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 น่าเย็นเลยอ่ะ
เย็นเหรอ เดี๋ยวเราจะไป
ตั้งนี่เหรอ
เข้าอุโมงค์น้ำ
เออเราจะไปอุโมงค์ กินข้างหลังข้างหลังกินบนรถเลย
นี่กินกินบนรถนี่กินกินกินฉีดเลยฉีดเลย กินฉีดเลย
น่าเย็น น่าเย็นน่าเย็น
กินฉีดเลยกินฉีดเลยกินฉีดเลย กินฉีดเลยฉีดเลยฉีดเลย โอ้ยเย็นด้วยลูก
เย็นด้วย
ข้างบนเย็น
จัดการเลยคิน
เอาเลยกิน กินเอาเลย กินฉีดเลยกินฉีดเลยกินฉีดเลย กินฉีดเลยกินฉีดเลย เอาวิดีโอเอาถ่ายวิดีโอ
ฝนตก
โทรศัพท์อยู่หน้าผมนะ
ฝนตก
โอ้กินนี่คนเต็มเลยกินคนเต็มเลย ว้าย